สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae อีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระอูกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ Kruae มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องสระอูมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
สระอู ฟังนิทานเรื่อง แม่ปูกับลูกปูกันนะครับ แม่ปูกับลูกปู เช้าวันหนึ่ง แม่ปูพาลูกปูเดินหาอาหารอยู่บนเลน แม่ปูเห็นลูกปูเดินคดไปคดมา แม่ปูไม่ชอบที่เห็นลูกปูเดินอย่างนั้น แม่ปูจึงเดินเป็นตัวอย่างให้ลูกปูดู ลูกปูดูแม่เดินอย่างไม่กระพริบตา แล้วพูดว่าแม่ก็เดินคดไปคดมาเหมือนกันนี่จ๊ะ แม่ปูจึงรู้ตัวว่าตนเองก็เดินไม่ตรงเช่นเดียวกัน มันรู้สึกละอายใจมาก
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูกันนะครับ ข้อ 1 แม่ปูไม่พอใจลูกปูเรื่องอะไร คำตอบคือ การเดินนะครับ ข้อ 2 ลูกปูเดินอย่างไร คำตอบคือ เดินคดไปคดมานะครับ ข้อ 3 เรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไร คำตอบคือ ผู้ใหญ่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระอูจากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ผสมสระอู คำสระอูที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ ปู ลูก อยู่ ดู พูด รู้นะครับ
มาดูความรู้เรื่องสระอูกันนะครับ สระอูเป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระอูให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรดังนี้นะครับ เขียนสระอูไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น เช่น ป อู ปู ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวให้เขียนสระอูไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น หอ นอ อู หนูนะครับ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเรียกว่าตัวสะกด เช่น พอ อู นอ พูนะครับ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัวและมีตัวสะกดด้วย เช่น ปลอ อู กอ ปลูก มาฝึกสะกดคำสระอูกันนะครับ งูสะกดว่า งอ อู งู ตู้สะกดว่า ตอ อู ตู ไม้โท ตู้ จูงสะกดว่า จอ อู งอ จูง หนูสะกดว่า หอ นอ อู หนู ครูสะกดว่า คอ รอ อู ครูนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ ชู ดู หู ปู่ สู้ ลูก พูด นูน สูง สูบ หรู หมู่ ครู่ ตรู่ กรูด ปลาทู ปูม้า หนูนา หมาจู นามีงู งูมีตา งูดูปู ปูหารู
ค่ะ จากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอจาก Kruae ไปแล้วนะคะ เด็กๆมาดูในแบบฝึกหัด เล่มนี้กันบ้างนะคะ เด็กๆดูหน้าที่ 26 นะคะ วันนี้เราเรียนถึงเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องสระอู ฝึกฝนทักษะฟังดูพูดนะคะ จากที่เด็กๆฟังนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูจบไปแล้วนะคะ วันนี้ Kruae มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ให้เด็กๆใช้เครื่องหมายถูกนะคะ ใช้เครื่องหมายถูกในช่อง เขียนเครื่องหมายถูกในช่องวงกลมของคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆมาดูพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ข้อที่ 1 เขาถามว่า แม่ปูไม่พอใจลูกปูเรื่องอะไร วงกลมที่ 1 เรื่องการกิน วงกลมที่ 2 เรื่องการเดิน และวงกลมที่ 3 เรื่องการเล่น เด็กๆคิดว่าแม่ปูไม่พอใจ ลูกปูเรื่องอะไรก็ให้เลือก ใส่เครื่องหมายติ๊กถูกในวงกลมนั้นนะคะ เช่นข้อหนึ่งแม่ปูไม่พอใจลูกปูเรื่องอะไรก็คือเรื่องการเดินนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆใช้เครื่องหมายติ๊กถูกในช่องวงกลมแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2เขาให้เด็กๆดูภาพต่อไปนี้นะคะ ลูกปูเดินอย่างไร จากที่เราฟังนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูจบไปแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าลูกปูเนี่ยเดินแบบไหนดูจากภาพ ภาพที่1เดินแบบนี้ ภาพที่2เดินแบบนี้ หรือว่าภาพที่3เดินแบบนี้ให้ใช้เครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3เรื่องนี้ตรงกับข้อใด วงกลมที่1ผู้ใหญ่รังแกเด็กใช่ไหมคะ ต่อไปวงกลมที่2ผู้ใหญ่ต้องสอนเด็ก ต่อไปวงกลมที่3ผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างของเด็ก เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวมาให้ครูนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูต่อหน้าที่27นะคะหน้าที่27มาดูตรงนี้นะคะ ค้นหาคนเก่งเขาบอกว่าให้เด็กๆหาสระอูอยู่ตรงไหน หนูหนูลองสังเกตดูแล้วเขียนทับสระอู ให้เด็กๆดูภาพทั้งหมดนี้นะคะเขาจะมีคำมาให้นะคะแล้วให้เด็กๆเติมสระอูลงไปเขาจะมีเส้นปะๆให้นักเรียนนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยนะคะเขียนทับเส้นปะลงไปเลยนะคะอย่างเช่น คำนี้นะคะคือตัวนี้เขาจะอ่านว่านอโอกอนกฮออูกอฮูก นกฮูกเด็กๆก็เติมสระอูลงไปนะคะสระอูอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้เองให้เด็กๆเขียนสระอูลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไป คำที่สอง นอโอกอ นกยออูงอยูงคือตัวนี้นะคะนกยูงเด็กๆเติมสระอูให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไป คำที่สามงออูงูนี่คือตัวงูนะคะเติมสระอูให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปฟออูงอฝูง นอโอกอ นกฝูงนก ต่อไปนี่คือฝูงนกนะคะต่อไปนะคะพออูภู ขอเอาเขา ภูเขา นี่คือภูเขานะคะ ต่อไป ปอรออะ ประ ตออูตู ประตู นี่คือประตูนะคะ ต่อไป หอนออู หนู นออานา หนู นา อันนี้คือหนูนานะคะ ต่อไปคำสุดท้าย ปออูปูนี่คือปูตัวปูนะคะเด็กๆหาสระอูให้คุณครูนะคะเติมสระอูมาให้ครูให้ครบทุกคำเลยนะคะเด็กๆ
ค่ะพอเด็กๆทำ2ข้อนี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งไปที่อัลบั้มของตนเองนะคะเด็กๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเอมีกิจกรรมให้เด็กอีกหนึ่งอย่างนะคะคือวันนี้ครูเอให้เด็กๆเล่า
เรื่องบุคคลที่นักเรียนชื่นชอบแล้วอยากปฏิบัติตามมาให้คุณครู1คนนะคะ แล้วให้เด็กๆส่งคลิปมาให้ครูดูในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้ครูเอมีสอนเรื่องสระอูเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปหน้าครูเอจะมี กิจกรรมให้เด็กทำคือ ให้เด็กๆฝึกอ่านเรื่องคำที่มีสระอูนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูเอจะต้องไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ